สวัสดีจ้า วันนี้จะมาตั้งแผงโซลาร์เซลล์
ลมพัดตึง
เนี่ย
50 นี่ละ
มาบึงกาฬ มาบ้าน
ให้มีแนวดึงไว้
มาบึงกาฬ มาบ้าน มาทำแผงโซลาร์เซลล์ เนี่ย ลุงซาน ลุงปิน ป้าหลอยมาช่วย มาช่วยตั้งแผงโซลาร์เซลล์ เนี่ย เนี่ย ในสวน สระ เนี่ยในสระ
โอ้ย บ่เป็นเรื่องแดงเลยเจ็บ
ค่อยๆ เอาจังได๋
ดินใหม่เด้อ ดินใหม่ ดินบ่อยู่
บ่มีแนวเอาขึ้นบ่
เนี่ยมันฟืนเบาเด้ ด้วย ได้ฟืนเบาไปเผาเลย บ่ ไม่ผม
เพียงจ้า
ลิ้น
ดินจกไหนก้อนนี้แหละ